สวัสดีครับ ผมสุทธิโรจน์เขื่อนแก้ว จากหมู่ 4 ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ก็ได้มีส่วนร่วมในการร่วมโครงการ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ด้วยวัสดุ เพื่อการสร้างอาชีพ จากสภาสังคมสงเคราะห์ครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ หรือว่าวัสดุที่เหลือใช้จากชุมชนครับ มาแปรรูปให้เกิดมูลค่าสร้างมูลค่าให้กับชุมชน ถือได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ต่อชุมชนมากครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์ที่ได้มีส่วนสำคัญที่ให้ชุมชนนั้นได้มีส่วนร่วมและมีรายได้ให้ชุมชนนั้นเป็นชุมชนที่เข้มแข็งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางณัตยาถิ่นจอมค่ะ เป็น สมาชิก ของหมู่ที่ 7 นะคะ ก็ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ อยากจะนำสิ่งดีๆเข้าสู่ หมู่บ้านนะคะ ตอนแรกก็คือเป็นแม่ค้านะคะ ก็เคยใช้ พัสดุโฟมหรือ สิ่งที่ย่อยสลายยากอะค่ะ แล้วก็มีความคิดว่าจะทำยังไงที่จะช่วยโลกเราให้ ยั่งยืนได้ ตอนแรกก็ ทำ เริ่มต้นด้วยการที่เอาใบตองสดเนี่ยค่ะมาเย็บเป็นกระทงก่อน แล้วพอดีว่า เจอกับโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเข้ามาสู่ชุมชน ก็เลยขอเข้ามาร่วมเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ แล้วทำให้ได้เห็นถึงผลประโยชน์ที่จะมีกับชุมชนและหมู่บ้านที่จะมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ เพราะว่าพื้นที่มีใบไม้ มี เขาเรียกว่า วัสดุธรรมชาติที่มากอะค่ะ แล้วก็สามารถไปต่อยอดได้ สามารถที่จะมีอาชีพเพิ่มขึ้นได้นะคะ ขอขอบคุณทางสภาสังคมสงเคราะห์นะคะ ที่ นำโครงการดีๆนี้มาสู่ชุมชนนี้ ขอขอบคุณค่ะ
ทำถ้วยจานแล้วก็ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วย ผลิตถ้วยจานพี่ละไมกิ่งสละครับ อันนี้เขาทำกันทั้งวัน อยู่กันจนมืดจนค่ำก็ทำกันกับกลุ่มนะครับ ที่ทำ คือคิดทำ ใบไม้หลากหลายเก็บใบไม้ทุกชนิดเข้ามาทดลองทำกันจนเป็นรูปแบบที่ทุกวันเนี่ยผลิตจนไม่พอขาย ทุกวันก็ อยากจะขยายเครือข่ายให้ทุกหมู่บ้านทุกชุมชนน่ะทำนะครับ จากโครงการที่เราทำเนี่ยในหมู่บ้านเราเนี่ยเวลา ชาวบ้านมาดูงานกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรมาดูงานเนี่ยเราใช้พวกนี้ ใส่อาหารทั้งหมดเลยครับ เราใช้พวกนี้ รับแขกนะครับไม่ว่าจัดเบรกหรือใส่ข้าวปลาอาหาร ซึ่งเมื่อ แขกที่มาดูเนี่ย ทานอาหารเสร็จ เขาก็เช็ดกลับบ้านหมดเลย ไม่มีขยะเหลือในหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริง ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเราใส่ได้ทุกอย่างครับไม่ว่าต้มว่าแกงนะครับ ชนิดของใบไม้นะครับก็คือ ความสวยงามเนี่ย ของมันเนี่ยมันอยู่ที่ชนิดของใบไม้ที่เราจะเลือก ในหมู่บ้านเรามีใบไม้อะไรบ้างที่จะนำมาใช้ได้ผมถึงถามว่าบ้านเรามีป่าไหม มีใบไม้ไหม ในบ้านเรามีต้นอะไรบ้างที่ใบที่สามารถมาทำ ถ้วยจานใบไม้ได้ครับ แล้วเราจะไปเก็บใบไม้จากไหน แต่จากกลุ่มเมื่อวานเนี่ย เรามีวัตถุดิบและมีการ คิดค้นหรือเปลี่ยนแปลงจากภาชนะที่จักสาน จาก มูลค่า อย่างสมมติแผ่นนี้3 บาท4 บาทแต่เมื่อมาทำถ้วยจานใบไม้ ทำถ้วยจานหรือขึ้นรูปภาชนะเสร็จแล้วเนี่ย ขายได้30 40หรือเอามาตกแต่ง เป็นสิ่งประดับ มันจะไม่ใช่แค่ภาชนะมันจะเป็นของขวัญที่ระลึก เป็นเหมือนงานฝีมืองานโอท็อปที่โชว์ผลงานของหมู่บ้านเราที่เป็นต้นแบบที่คิดค้น ซึ่งของกลุ่มเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากครับหมายความว่าในแต่ละพื้นที่ที่ผมไป สาธิตการผลิตถ้วยจานมาเนี่ย เขาก็จะมีการคิด ที่แตกต่างกันออกไปแต่การคิดที่แตกต่างทำให้ก่อให้เกิด ความคิดที่สร้างสรรค์ที่มีความคิดที่แตกต่างนะครับ อีกหน่อยก็ทำหมวก สมมุตินะครับ ก็คือที่เนี่ยอันนี้ของเมื่อวานทั้งหมดนะครับ ของกลุ่มเมื่อวานเนี่ย มีลุง2 คนนะมาช่วยกันจักสานแล้วก็ให้เห็นซึ่งผมเองก็ ไม่ทันคิดแต่มาเห็น ที่แกทำแล้วมันสามารถทำหมวกได้เลยไม่ต้องไปสานหมวก เราสานแบบเรียบๆแล้วก็มาขึ้นรูปทรงก็กลายเป็นหมวกเป็นอะไรได้ กาบหมากกาบปาล์ม กาบไผ่เนี่ยยิ่งใหญ่ๆอย่างนี้ยิ่งสวยครับ แล้วก็ นำมาเนี่ยทำหมวกได้ ทำถ้วยจานได้ ในส่วนของกาบไผ่เนี่ย เมื่อถูกความร้อนแล้ว มันเหมือนกับเคลือบแว็ก มีความมันวาวในตัวของมัน กาบหมากกาบปาล์มถ้าแถวบ้านเรามีใช้ได้หมดครับ เพราะกาบหมากกาบปาล์มเนี่ยราคาแพงถ้วยหนึ่งเป็น10 บาทนะครับแต่ เราจะหาได้หรือเปล่าในพื้นที่ที่ว่าถ้าเรามีวัสดุ ก็สุดยอดครับ อันนี้ใบไม้แห้งๆใบไม้ที่ร่วงหล่น ไม่ได้ทิ้ง เก็บใบไม้แห้งๆที่ร่วงหล่นมา สีสันของใบไม้เนี่ย มันมีความสวยงามที่แตกต่างกัน อันนี้ใบแห้งครับ ส่วนอย่างนี้ใบสด ครับ อันนี้ก็ใบสดนี่ใบสดๆสีสันมันก็จะต่างกัน วิธีการทำ มันมีลวดลาย ของใบไม้ขึ้นอยู่กับเทคนิคการทำไม่ว่าเป็นการวางแนวเฉียงแนวตั้งแนวนอนแล้วแต่เทคนิคการทำความสวยงามก็ขึ้นอยู่กับชนิดของใบไม้ด้วยครับ อันนี้ ใบชนิดหนึ่งที่ผมกำลังตามหาต้นก็คือ ทางเหนือเรียกใบแหลงนะครับ คือเมื่อถูกไอ ความร้อนปั๊บมันจะเขียวสด สวยงามมาก ขึ้นอยู่กับ อันนี้ใบเปาครับ ใบเปาบ้านเรามีไหมครับ ถ้ามีเยอะนี่ถือว่ามีวัตถุดิบแล้ว ครับ บนเขาแล้วบนเขาก็ห้ามเก็บหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ห้าม ก็ดีครับเพราะว่าถ้าเขาเป็นป่าชุมชนเนี่ย ครับ ก็จะพูดถึง เรื่อง เก็บของในป่าอีกแหละเพราะว่า ป่าชุมชนเนี่ย มันก็เกิดปัญหา ว่าถ้าหมู่บ้านเขา ห้ามไปเก็บใบไม้นะห้ามไปเก็บเห็ดนะเพราะกฎหมายป่าชุมชนเนี่ยเขามีกำหนดอยู่ ครับ ผมเองเป็นประธานป่าชุมชนนะถ้าเราตั้งกฎกติกาของหมู่บ้านเราว่า ห้ามไปสอยไข่มดแดง ห้ามไปเก็บเห็ดห้ามไปเก็บใบไม้ หมู่บ้านข้างเคียงก็เข้าไปเก็บไม่ได้นะครับถ้าไม่เป็นสมาชิก อันนี้ก็คือกฎหมายของป่าชุมชนที่เขากำหนดเองจากป่าแถวนี้ป่ามีป่าชุมชนของใครบ้างครับหมายความว่าหมู่บ้านใกล้เคียง ยังไม่มีการจัดตั้ง หมู่ 4เป็นป่าชุมชนแล้ว อ๋อครับ แล้วจดทะเบียนเรียบร้อย ครับถ้าจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เป็นป่าชุมชนนั่น คือกฎหมายเกี่ยวกับป่าชุมชนเนี่ย คือเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วจะต้องดำเนินการ ดูแลรักษามีการจัดเขต ครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเขาจะเป็นผู้กำหนดได้เอง ผมเองเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดที่พิจารณาเรื่องกฎหมาย ป่าชุมชนที่ป่าชุมชนเนี่ยกำหนด ทุกวันเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าใช้ประโยชน์ในป่าชุมชนได้ ต่อไปถ้าหมู่บ้านใกล้เคียงที่เขาเปิดให้สมัครเป็นสมาชิกก็ไปสมัครเป็นสมาชิกป่าชุมชน นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์เข้าป่าผืนนั้น แต่ถ้าเราเป็นหมู่บ้านใกล้เคียง ไปสมัครเป็นสมาชิกก็สามารถเข้าร่วมได้เราช่วยกันดูแลรักษาป่าและเราก็ใช้ประโยชน์จากป่าได้ ของผมนี่มี เป็นพันไร่ครับ ที่พื้นที่ที่ดูแลอยู่ครับ ก็มีการกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องป่าเพราะว่าการตัดไม้ในป่าก็ขึ้นอยู่กับ กฎหมายของ คณะกรรมการป่าชุมชนว่า เราปลูกแล้วตัดได้แต่ไม้ป่าที่เป็นไม้เก่าไม้แก่เนี่ยทำไง จะตัดได้ถ้ามันตายเราไปขออนุญาตป่าไม้เพื่อนำมาใช้ซ่อมแซมบ้านเรือนของ ผู้ประสบปัญหาผู้ ยากไร้อย่างเงี้ย บ้านคนยากจนก็สามารถขออนุญาตได้ตัดโค่นได้อันนี้คือกฎหมายป่าไม้ นะครับ แต่เมื่อจัดตั้งป่าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าไม่ดูแลหรือฟื้นฟูเนี่ย5 ปีเขาก็จะเพิกถอน กลายเป็นของ ป่าไม้ไปอีก เพราะฉะนั้น คนที่ได้ป่าไม้ไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการทำแผนพัฒนา มีการทำแผน6 เดือน1 ปี2 ปี3 ปีถ้าไม่ทำตามแผนก็จะถูกเพิกถอนครับ ก็ดีนะครับที่ มีป่าชุมชนอยู่ในเขตตำบลห้วยข้าวก่ำนะครับ แล้วมีอีกไหมครับที่สามารถจะขึ้นได้ ครับ ครับ ก็ถ้ามี เดี๋ยวประสานกันอีกทีเพราะ ผมได้ไปประชุมเครือข่าย9จังหวัดภาคเหนือเนี่ย มีงบประมาณจากสสส.เข้ามาส่งเสริมให้ความรู้กับกลุ่มหมู่บ้าน ที่จะจัดตั้งป่าชุมชน นะครับก็มาอบรมให้ความรู้เรื่อง กฎหมายของป่าชุมชนที่เราจะจัดตั้งเพราะในพื้นที่ของในแต่ละตำบลเนี่ยที่ ของใครที่สามารถจะเป็นที่สาธารณะและขอเป็นป่าชุมชน ได้เนี่ย ก็ให้ดำเนินการ เพราะว่ากฎหมายมันจะออกเร็วๆนี้นะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวติดต่อกันเข้ามาอีกทีนะครับ ในส่วนของแรงบันดาลใจจากที่มาทำตัวนี้คือ ผมเองเนี่ย เป็น หมู่บ้านเครือข่ายไฟป่า ปัญหาที่เกิดก็คือไฟไหม้ทุกปี ปัญหาหมอกควันไฟป่าที่เกิดหนักในจังหวัดพะเยาเนี่ย มันทำยังไงทุกวันเราจะต้องไป ในช่วงที่จะถึงฤดูไฟป่าเนี่ยเราต้องไปทำแนวกันไฟเนี่ยกวาดใบไม้เป็นกองเป็นแนวในระยะ7 กิโล 7 กิโลใบไม้มหาศาลแล้วทำไงใบไม้ที่เกลื่อนกลาดอยู่เนี่ยแม้แต่ในบ้านเราก็เต็มไปหมด กอพงกอไผ่ใบไม้ในบ้านทำไงจะแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมรายได้ให้กับชุมชนได้ ให้กับครอบครัวได้ ก็เลย พอดีไปเจอเมื่อไปประชุมที่เชียงใหม่เขานำเครื่องมาเสนอ ตอนนั้นราคาประมาณ 40,000 กว่าบาท เป็นเครื่องแบบนี้ครับก็เลยนำมา พอนำมาผลิตเนี่ย7 วัน ช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง 5 ทุกทีวีทุกช่องเข้าบ้าน ก็เลยดังระดับประเทศ ทุกวันก็เป็นต้นแบบของจังหวัดพะเยาที่ส่งเสริม ทุกกลุ่มทุกอำเภอ เพราะว่า มันเสริมสร้างรายได้ให้กับชุมชน อันเนี้ย ใบหนึ่ง3 บาท ในราคาตั้งต้นนะครับ3 บาทเนี่ย เราทำวันหนึ่ง100 ลูก ได้300ทำ200 ลูกต่อวันได้600 บาท นะครับ ซึ่งเป็นรายได้ในชุมชนที่ดีกว่ากลุ่มอาชีพอื่น ดีกว่างานจักสาน ดีกว่า ที่ทำพรมเช็ดเท้าหรืองานฝีมืออย่างอื่นแต่ว่า เราต้องขยันเท่านั้นเอง มูลค่าของใบไม้พวกนี้ขึ้นอยู่กับเราครับ อันนี้ใบละ5 บาท วันหนึ่งทำ200 ใบได้1,000 บาท ถ้าสานเข่งได้2 ลูก 3 ลูก วันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับบางทีก็ ลูกละ30 บาท40 บาทแต่ถ้ามาทำใบไม้ วันหนึ่งถ้าขยันทำได้200 ลูก ก็ได้เป็น1,000 บาท นะครับ เช้ามาเราก็ไปเก็บใบไม้ ใบไม้ก็เก็บได้ทุกชนิดนะครับ มีความหลากหลาย ทางด้านใบไม้ ถ้าใบแห้ง เราก็ไปเก็บตอน เช้ามืด เพราะว่าใบไม้มันจะกรอบ เราก็ต้องไปเก็บแต่เช้าๆพอน้ำค้างมันลงเนี่ย ทำให้ใบเนี่ย มันไม่แตกเราก็เก็บใส่กระสอบได้ เมื่อเก็บใส่กระสอบเสร็จแล้วก็ นำมาแช่น้ำทำความสะอาดก่อน ใบไม้ทุกชนิดที่นำมาเนี่ยสิ่งสำคัญคือนำมาทำความสะอาด ก่อนครับแช่น้ำ ครับ วิธีการทำความสะอาดของใบไม้ก็คือใช้แปรงล้างสกอตไบรท์ล้างเพราะว่าเวลาเราไปเก็บเนี่ยสำคัญคือถ้ามีขี้นกติด ขี้อะไรติดเนี่ย เสร็จแล้วเราไม่ล้างไม่ทำความสะอาดเนี่ย คนเขามาซื้อไปเสร็จแล้วมีขี้นกติด เขาคงไม่ซื้ออีกแล้วนะครับ เพราะว่าถึงแม้จะผ่านเครื่องผ่านความร้อนไปเนี่ย ก็ มันยังดูสกปรก นะครับ ในส่วนที่เราทำความสะอาดเสร็จ ก็นำมาผึ่งก่อนแล้วก็เข้าเครื่อง เครื่องเนี่ยจะมีความร้อนที่160องศาสามารถฆ่าเชื้อได้ทั้งหมด ในวัสดุทดแทนต่างๆของเราเนี่ยก็จะมี ทุกวันเนี่ยเราใช้วัสดุทดแทนจากพวกนี้หมด ถ้วยจานช้อนพวกนี้เราใช้จากนี้เราจะไม่ใช้พลาสติก นะครับ เพื่อให้มันเป็นธรรมชาติทั้งหมด จะไม่มีขยะที่ เป็นพลาสติกและโฟมนะครับ เมื่อเรานำมา ใช้เนี่ย สามารถทิ้งได้ เป็นขยะที่ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาในพื้นที่เลยครับ อันนี้ ใยมะพร้าว ใยมะพร้าวตามต้นไม้ก็สามารถนำมาทำได้หมดนะครับ เมื่อเรา ทำเสร็จแล้วเราก็มีเชือกเชือกก็จะใช้จากธรรมชาตินะครับ ในส่วนสำคัญของ วัสดุที่เรา จะนำมาใช้ในการผลิตนะครับ ก็มีอุปกรณ์หนึ่ง แปรงล้างทำความสะอาด ครับ ผู้กัน ตัว แปรงขัด อันนี้จะเป็น ตัวพ่นตัวประสาน เราจะใช้จาก แป้ง ครับ แป้งมันแป้งข้าวโพดแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวใช้ได้หมดครับ เป็นตัวประสาน ซึ่งปราศจากสารเคมี เพราะว่าของเราเนี่ย ถ้าเป็นใบไม้ที่กินได้ก็สามารถกินได้หมดเลย ทั้งใบ ถ้าเป็นใบยอนะมาห่อพวก ปลาดุกย่างปลาดุกปิ้งพวกนี้เราก็ กินได้ทั้งใบครับ ใบไม้แต่ละชนิดเนี่ย มันจะให้ความสวยงามแล้วความหอมที่ต่างกัน ครับ ใบเตยใบทุกวันเนี่ยแม้แต่กาบข้าวโพดก็นำมาทำได้ทุกอย่าง อันนี้จะเป็นถ้วย น้ำพริก ถ้วยน้ำพริกใส่ไอติมใส่ข้าวของหวานของชำร่วยกับแก้มเหล้าก็ได้ ใช้ได้หมด ในส่วนของการ ผสมแป้งครับ การผสมแป้ง ใช้อัตราส่วน1:1นะครับ แป้งมันส่วนหนึ่ง คือแป้งเนี่ยจะเป็นแป้งข้าวโพดข้าวเจ้าข้าวเหนียว ใช้แป้ง1แก้วน้ำก็1แก้วแต่ถ้ามันความเหนียวไม่พอเราก็ลดปริมาณน้ำลงหน่อย เพื่อให้มีความข้น เหนียวนะครับ เอาแป้ง คือพอผสมเสร็จแล้วบางอย่างเนี่ย มันพ่นไม่ติดเราก็ผสมแป้งใหม่ แป้งนี้ใช้ได้ทั้งการทาแล้วก็ อีกอันทำความสะอาดเมื่อเวลาเรา ทำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ใช้แปรงเนี่ยทำความสะอาด เศษแป้งเศษอะไรที่มันติดครับ ใน2วันที่ผ่านมาเนี่ยผมนำไปส่งที่อีกหมู่บ้านหนึ่งคือหมู่บ้านเหล่าบ้านล้องเขาเป็นหมู่บ้านต้นแบบในการจัดการขยะ ในหมู่บ้านเขาไม่มีขยะเลย ก็ใช้พวกนี้ เพราะว่าอีก2วันเนี่ย วันพรุ่งนี้ครับงานลอยกระทงเมื่อไหร่พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ครับ เขาเอาไปทำกระทง เขาสั่ง คือในหมู่บ้านเราหมดไปแล้ว เอานี้ไปทำกระทงนะครับจากที่เราไปส่ง5บาทเขาไปทำกระทงขาย30 40 50แล้วแต่ เมื่อเราขึ้นรูปอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็มาตกแต่งได้ วิธีการตกแต่งเราก็ เมื่อขึ้นรูปแบบนี้เสร็จแล้วเก็บใบไม้ดอกไม้สีสันสวยๆใบไม้ที่มีสีสันแปลกๆนำมาใช้แป้งพ่น แล้วก็แปะ ขึ้นรูปอีกที เดี๋ยววิธีการขึ้นรูปเดี๋ยวเราจะสอน ใน ช่วงต่อไปนี้ เป็นวิธีการสอนภาค ทฤษฎีก่อนทฤษฎีคือจะ สอนเทคนิคการทำให้ดูก่อนเพราะว่าวันนี้ จะให้ทำทุกคน นะครับได้ทดลองทำทุกคนเพราะถ้าใครไม่ได้ทำก็จะไม่จบหลักสูตร นะครับ ช่วงที่จะลงมือทำหลังจากที่สอน ภาคทฤษฎีไปแล้วเนี่ย ทุกคนต้องเตรียมใบไม้มา ได้เตรียมใบไม้มาป่ะครับ ครับ เตรียมมาไม่ต้องเยอะครับคนละใบสองใบก็พอ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ซ้อนสองซ้อนสามเสร็จแล้ว บางคนยังไม่ได้ทำเลยหมายความว่าขอให้ทำคนละลูกก่อนแล้วมีเวลาหลังจากที่เสร็จพิธีแล้วก็ ค่อยทำซ้ำ ก็ความสวยงามก็จะขึ้นอยู่กับใบไม้ที่ท่านเตรียมมานะครับ ใครเตรียมใบไม้มาสวยก็จะได้กลับไปสวยเป็นที่ระลึก ครับ ชนิดของใบไม้นะครับ มันจะเป็นตัวจำกัดเวลา ใบไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความหนาความบางที่ต่างกัน เวลาของในการผลิตเนี่ยใบไม้ใบหนึ่งเนี่ย ใช้เวลาต่างกัน1 นาที2 นาที3 นาทีเพราะว่า ถ้าใบบางเราก็ใช้เวลาน้อยหน่อยถ้าใบหนาเราก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับ ใบไม้บางชนิดที่เขา เอามาทำใบเต้าหลวงนะครับสามารถนำไปเป็นไปทำถาด ไปทำขันโตกได้ แบบเราเนี่ยสามารถผลิตได้ทุกรูปแบบนะครับหมายความว่า ในเครื่องเดียวเนี่ย จะมีแบบ แล้วแต่ความต้องการของเราเลยว่าเราจะเอาแบบไหน เราสั่งได้ว่า เราอยากด้วยถ้วยกลม ถ้วยเหลี่ยมถ้วยแฉกถ้วยดาวอะไรก็แล้วแต่ในหนึ่งเครื่องจะมีมาหนึ่งแบบนะครับ ก็สามารถออกไอเดียได้ว่าเราอยากได้แบบไหนเหมือนตอนนี้ที่ กลุ่มที่โครงการต่อไป ที่จะทำเนี่ยคือถ้าทำหมวก ก็จะทำ รูปของมันให้ถ้วยลึกลึกเหมือนถ้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาขึ้นรูปแบบเครื่องจักสานแบบนี้ ให้เป็นรูปหมวกโดยที่เราไม่ต้องไปสานแบบหมวกนะครับกลุ่มเมื่อวานจะมีกลุ่มจักสานวันนี้มีกลุ่มจักสานไหมครับ ของที่อำเภอจุนนั้นพอมาถึงเขาก็นั่งสานอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้งใบไม้สานอะไรต่างๆเขาคิดรูปแบบ มีไอเดียที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ครับ ก็เดี๋ยววันนี้กลุ่มนี้จะมีไอเดียอะไรที่แตกต่างจากเขาก็เดี๋ยวก็จะได้เห็น ครับ แล้วก็เดี๋ยว พักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตไอ้ทฤษฎี เพราะว่า ก็ไม่มีอะไรมากตาม โปรแกรมก็คือเดี๋ยวเรา เสียบเครื่องเลยแล้วก็สาธิตวิธีการทำ ก็วันนี้ก็ น่าจะเร่งเวลาหน่อยจากที่ตกลงกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มทำตั้งแต่ ช่วงเช้าไปเรื่อยๆเพราะว่าพักเที่ยงก็ทำต่ออีกเล็กน้อยช่วงบ่ายก็จะมีพิธีปิด ตามโปรแกรมของเวลาวันนี้นะครับ ก็เสียบเครื่องเลยตอนนี้เชิญพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ บรรยายต่อเพราะวันนี้ รีบ